สวัสดีหรือสวัสดีร้าย สวัสดีอ่ะสวัสดีสวัสดี ว่าไง ใครโทรหาเหรอ ที่ธรรมศาสตร์ป่ะ ธรรมศาสตร์เรียกตัว หุ่นมันให้เนี่ยหุ่นมันให้เนี่ยหุ่น มีอยู่คนคล้ายๆเนี่ย ใช่ไหม
มันจะถามอะไรอีกล่ะก็บอกว่ายังไม่ได้คิดอะไรเลยยังไม่ทำอะไรเลยยังไม่ได้สั่งอะไรเลยเบื่อแล้ว เก่าแล้วขุดอยู่นั่นแหละเดี๋ยวเขาตัดทีเขาตัดโอ้โหผมลงละเอียดทุกยิบเลยนะทุกอันเลยทุกเม็ดเลยนะ
ตาช้ำหมดแล้ว2 วัน 3 วันเลยนะเพราะว่าเวลามันคิดมากมันปวดลูกตา จำหน้าใครไม่ค่อยได้อะ มองแล้วเห็นเป็นศัตรูหมดอะ จำได้ทุกคนแหละได้ทุกคนว่าไง คุณหนุ่มสาว อะไร ใช่ไหมทำหน้าเบื่อหน่ายไอ้หนุ่มนี่นะ มันค้อนมันค้อนเมื่อกี้ มันค้อนไม่รู้ว่าจะหนุ่มจะสาวไม่รู้ว่ามันค้อนเมื่อกี้
ทำไม ยังไม่อยากไป อะไรอาเจียใช่ กินข้าวก็ไม่อร่อยเลย คิดถึงนักข่าวไหม ไม่มีใครถามไม่มีใครพูดมันทุกคนไม่ได้พูด
ลุงตู่ ท่านประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นทหารที่จงรักภักดี ตอนท่านเป็นนายรัฐมนตรีมีแต่คนไม่พอใจแล้วเป็นไงล่ะชีวิตอยู่ดีมีสุขไหม คิดถึงคิดฮอด I miss you ลุงตู่อยู่ไหนกลับมาไวๆใครจะกรี๊ดใครจะบ่นก็ช่างบอกได้เลยฉันรักลุงตู่ บอกได้เลยฉันรักลุงตู่ คิดถึงคิดฮอด I miss you ลุงตู่อยู่ไหนกลับมาไวๆ
ถ้าพวกมึงจะบริหารประเทศกันแบบนี้นะ มึงเอาลุงตู่กูกลับมาเถอะ เจอรัฐบาลชุดนี้เข้าไป กูนี่คิดถึงลุงตู่เลย ผมต้องขอโทษลุงด้วยนะครับ ที่ด่าไว้เยอะ
ลุงสบายดีไหม ยังห่วงใยคนไทยหรือเปล่า ที่ลุงอยู่ตรงนั้น ได้พักผ่อนบ้างหรือเปล่า 8-9 ปีที่ทำงาน ไม่มีแม้เวลาเศร้า เพื่อพวกเรา เพื่อคนไทยทุกๆคน ขอบคุณ นะลุงขอบคุณ ขอบคุณ ที่ลุงอดทน ขอบคุณที่ใช้ความดี และตอนนี้คนไทยรู้ว่า ประยุทธ์จันทร์โอชา คือนายกที่ดีที่สุด
ลุงตู่กลับมาได้ไหม ไม่เอาแล้วเศรษฐกิจแบบนี้ ช่วยกลับมา บริหารประเทศอีก ไม่เอาแล้วยกปิดสวิตช์คนทั้งหลายร้องเรียกเป็นเสียงดัง อยากให้ท่านกลับมาอยู่ตรงนี้ พวกเราทุกคนอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงท่านลุงตู่ดูได้ยินไหม คนทั้งหลายร้องเรียกเป็นเสียงดัง อยากให้ท่านกลับมาอยู่ตรงนี้ พวกเราทุกคนอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงท่านลุงตู่ดูได้ยินไหม ลุงตู่กลับมาที่ขอให้เราทีเศรษฐกิจแย่ถูกปิดสวิตช์อีกแล้วอยากให้ท่านมาบริหารเช่นเดิมไม่เอายุคนี้ไม่เอา คนทำงานร้องไห้ทุกวันธุรกิจปิดตัวทนไม่ไหว หวังให้ท่านกลับมาเป็นแสงสว่างพวกเรารอคอยด้วยความหวัง ลุงตู่กลับมาที่ขอให้เราทีเศรษฐกิจแย่ถูกปิดสวิตช์อีกแล้วอยากให้ท่านมาบริหารเช่นเดิมไม่เอายุคนี้ไม่เอา เสียงร้องขอดังไปทั่วเมือง ท่านจะกลับมาช่วยไกลกึดลุงตู่ได้ยินไหมเรารอคอย ขอให้ท่านกลับมาอีกครั้ง ลุงตู่กลับมาที่ขอให้เราทีเศรษฐกิจแย่ถูกปิดสวิตช์อีกแล้วอยากให้ท่านมาบริหารเช่นเดิมไม่เอายุคนี้ไม่เอา ไม่เอาเสียงร้องขอดังไปทั่วเมืองท่านจะกลับมาชั่วไกลวิกฤต
กูเกลียดคำว่าประหยัด ชีวิตนี้กูประหยัดมามากพอแล้ว กูอยากใช้เงินแบบสบายมือไม่ต้องคิดเยอะคิดแยะมากจะได้ไหม
ลุงตู่ได้ยินไหมเรารอคอย ขอให้ท่านกลับมาอีกครั้ง